สวัสดีครับ หลังเกมแมนซีลิเวอร์พูลนะครับ ก็ เมื่อสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นแมนซีเสมอลิเวอร์พูลที่สองต่อสองนะครับ ก็ line up แมนซีใช้แผนเป็น สี่ สาม สาม นะครับ โกเป็นเอเดสันครับ แบ็กซ้ายกันไซโลแบ็กขวาคายวอลเกอร์ เซนเตอร์แบ็กเป็นสโตนกับลาป็อกนะครับ กลางครับก็เป็นโรดี้แล้วก็กลางสองคนเป็นเดอะบอยกับเบร์นาโดซิลวา ปีกซ้ายเป็นสเตอร์ลิงโฟเดนแล้วก็กาเบรียลเจซุสนะครับ ก็เจซุสตัวจริงนะครับ ในสำรองก็จะมีเหมือนมาเลสแล้วก็กิริตนะครับ ก็คือมาเลสก็ถือว่าฟอร์มดีก็เป็นสำรองนะครับนั่นเอง ลิเวอร์พูลก็มาได้แผนสี่สามสามเหมือนกันนะครับ ก็คือโกเป็นอลิสซงเบเกอร์ แบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สัน แบ็กขวาเทนนิสเดอร์อาร์โน เซนเตอร์แบ็กเป็นฟันไดกับโจเอลมาติปนะครับ กลางสามคนเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ แล้วก็เตียโกอาคันทาร่า ปีกซ้ายมาเน่ ปีกขวาซาร่า แล้วก็หน้าเป้าเป็น เดียโกโจตา ก็เริ่มเกมมาตั้งแต่ทีที่สี่นะครับ เป็น เดอบรอยครับ แทงให้เจซุสทางขวาครับ แล้วก็ปาดเข้ากลางให้สเตอร์ลิงยิงโล่งๆครับ จ่อๆยิงไปติด super save ของอลิสซงเบเกอร์ไว้ได้นะครับ มีนาทีที่ห้าครับ เป็น ฟาบินโญ เหมือนไปฟาวตรงกลางสนามนะครับ แล้วเป็นเบร์นาโดครับเล่นเร็วเคาะไปถึงให้ทางเดอบรอยครับ แล้วเหมือนแน่นๆอยู่กับเดอบรอยยิงเลยแล้วก็ไปฉลับทางมาติบเข้าเสาสองนะครับ เหมือนไปฉลับเสาด้วยนะครับ ก็เอ่อเป็นแมสซี่นำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับผมแต่ทีที่ห้าเลย มีนาทีที่สิบสามครับเป็นแอนดรูโรเบอร์สันเปิด จากด้านซ้ายครับเปิดลึกเข้าไปทางเสาสองแล้วเหมือนเลยหมดเลยแล้วมีอาโนครับไปวิ่งไปตบกลับมาแล้วเป็นโจต้า ยิงทาง ยิงจากหน้าประตูเข้าเข้าเสาสองไปเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับผม ตีคืนได้เร็วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัดมาที่ยี่สิบแปดครับ เป็นจอห์นสโตนครับ ยกไปทางซ้ายครับ แล้วไก่ไปทางกันเซโลครับที่เติมขึ้นไป แล้วลงแล้วก็หักแล้วก็ตบเข้ากลางครับแล้วเป็นเดอบรอยพลิกยิงครับผมชนเสาครับตรงนี้ มีนาทีสามสิบห้านะครับเป็นเควินเดอบรอยเปิดเตะมุมครับ แล้วเหมือนเป็นฟันไดครับมงสกัดออกมา ไหลมาทางกันเซโลครับ เปิดพุ่งไปทางเสาสองครับเป็นบอลกระดอนแล้วเป็นกาเบรียลเจซุสครับกระโดดยิงครับ แมนซีนำไปก่อนสองต่อหนึ่งนะครับ ลูกนี้ก็ไม่ล้ำนะครับเพราะเหมือนอาโนเมนข้างหลังครับไม่ได้เช็คล้ำหน้าด้วย ก็ลูกนี้คืออัลเซโลดูว่าเปิดดีมากนะครับลูกนี้พุ่งบอลถูกวิถีมากเลย มีนาทีสี่สิบสี่ครับท้ายครึ่งแรกเป็น ฟิลโฟเดนครับ เปิด set piece ครับแล้วพุ่งต่ำครับ ไปทางลาป็อกได้ยิงจ่อๆหรือซอง super save ครับ ปัดไปทางชนเสาแล้วก็เหมือนดูภาพช้าก็กลายเป็นลาป็อกล้ำหน้าครับช็อตนี้ ก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยนะครับเป็นแมนซิตี้นำไปก่อนสองต่อหนึ่งครับ ก็ครึ่งแรกนี่เหมือนแมนซิตี้ถือว่าคุมเกมได้เยอะกว่านะครับ ก็เหมือนได้กดดันแล้วก็ได้ครองบอลค่อนข้างเยอะ มีนาทีเรื่องหลังมามีที่สี่สิบห้าเลยครับเริ่มมาสี่สิบห้าวิ เป็นฟันไดครับโยนยาวไปทางขวาเป็นกาเซโลมงสกัดออกมาเข้าทางอาโนครับพลิกจ่ายไปทางซาร่าแล้วซาร่าหักจ่ายตรงกลางครับให้มาเน่ หลุดกองหลังหลุดหมดเลยครับแล้วเป็นมาเน่ได้ปั่นไปทางเสาสองเข้าสามเหลี่ยมครับ ตีเสมอตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังเลยครับเป็นสองต่อสองครับ แล้วก็ที่ห้าสิบเอ็ดครับเป็นลิเวอร์พูล เหมือนเซตบอลทางอาโนนะครับ แล้วก็ไหลให้ซาร่าปากเข้ากลางให้โจต้าครับได้สไลด์ยิง สุดเหยียดเลยนะครับแต่ว่าเป็น super save ของเอเดซอนครับ มีที่หกสิบครับเป็นเอ่อแมสซี่ครับ โยนอีกครั้งมาทางขวาครับเป็นเอ่อกาเบรียลเจซุสครับชิงได้ ล็อกเข้ากลางแล้วยิงครับยิงเหมือนล็อกหลบโกแล้วนะครับยิงไปก็ติดทางด้านฟันไดครับ ลูกนี้ก็เหมือนน่าจ่ายเหมือนกันนะครับก็บางคนก็บอกว่าน่าจ่ายมียืนรออยู่สองคำคนเหมือนกันครับตรงนั้น แล้วก็ที่หกสิบสองครับ เป็นแมสซี่สวนอีกครั้งนะครับ เคาะมาถึงเดอบรอยครับ แทงให้เซอร์ลิงหลุดมาแล้วยิงลอกขาข้างหน้าของลิซงเข้าประตูไปทางเสาสองครับ แต่ว่าเหมือนมีการเช็ค วี อาร์ ด้วยนะครับก็เป็นล้ำหน้าของเซอร์ลิงครับ เหมือนเขาก้มหัวไปด้วยนะตอนวิ่งมันก็เลยล้ำลงหัวด้วย นาทีแปดสิบเก้าครับท้ายเกม เป็นฟรีคิกของแมสซี่ครับผมแล้วเหมือนระยะค่อนข้างไกลครับแต่ว่า มันก็ถือว่าหวังผลได้ระยะหนึ่งนะเพราะว่ามันอยู่แถวๆบริเวณกลางประตูเลย แล้วเป็นมาเลสครับระยะมาเลสปั่นฟรีคิกโค้งเข้าเสาสองครับแต่ว่าเหมือนไปชนเสาครับ เหมือนมันอูมันตอนแรกเหมือนออกแล้วนะแต่ว่าโค้งมาชนเสาได้ครับ ระยะไกลกว่านี้ก็อาจจะเข้าเลยนะครับเพราะว่าไอ้ทรงก็คือขาตายไปแล้วนะครับ มีที่เก้าสิบสามครับทดเวลาบาดเจ็บประมาณเอ่อนาทีสุดท้ายแล้วครับ ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสวนแล้วเดอะบรอย killer pass ไปให้ทางด้านของมาเลสครับ หักซ้ายแล้วเหมือนมีอลิซงมาปิดแล้วนะครับเพื่อยิงเลือกที่จะยิงชิปครับแล้วเหมือนข้ามคานไปเลย ก็จบด้วยสกอร์นี้นะครับแมนซิตี้เสมอกับลิเวอร์พูลไปสองต่อสองครับ ก็ หน้าของแมนซีนะครับ เกมนี้เหมือนมีการปรับแท็กติกด้วยนะครับ เอ่อ คือผมก็ไม่ได้ดูแมนซีมาอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเหมือนเขาปรับอย่างนี้อยู่แล้วไหม ก็คือเหมือนเวลายืนนะครับ ยืนปกติจะใช้ สี่สามสาม ใช่ไหมครับ แต่เวลาบุกเหมือนจะใช้เป็น สี่สองสี่ นะครับ ก็คือเป็นเบรนาโดลงมาล้วงบอลข้างหลังคู่กับโรดี้ครับ แล้วก็เวลาบุกก็เป็นเดอบรอยที่ไปยืนแถวบริเวณ ยืนข้างๆกับ กองหน้าตัวเป้าเลยนะครับ เช่นกันกับเวลารับนะครับ จะใช้เป็นแผน สี่ สี่ สอง ครับ ก็คือเป็นเดอบรอยยืนอยู่กับหน้าเป้า แล้วก็ปีกซ้ายขวาลงมาเป็นปีกต่ำนะครับ ก็คือต้องเห็นจะหมุนอย่างนี้ทั้งเกมเลยนะครับ ก็จะเป็นการคุมโซนด้วยนะครับ เวลารับ ก็ถือว่าไม่ใช่การ mark ตัวครับ เหมือนคุมประมาณคนนึงคุมสองคนอะไรมาแล้วนะครับ แล้วก็ เวลาแมนเชสเตอร์ซิตี้โดนตอนแรกๆเหมือนจะแบบเวลาโดน press เร็วนะครับ เหมือนลิเวอร์พูลจะ press สูงนะครับเหมือนคอยประคองประคองครับ ไม่ได้ไปดันสุดทางอะไรขนาดนั้น คอยไปกดดันเลยครับ แล้วแมนซีก็เหมือนจะมีการลักไก่บ่อยครับ ก็คือยกมาข้างหน้านะครับ ยกให้หลุดทางแผงแนวหลังครับ ซึ่งว่าใช้ได้เยอะนะครับ เกมนี้ ใช้ได้ประมาณ สามสี่ ครั้งเลยนะครับ ที่เห็นผลได้เลย เอ่อเกมนี้ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้การ pressing เร็วของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ ก็คือ เอ่อทาง บริเวณแดนกลางลิเวอร์พูลครับ ได้บอลก็คือจะโดน press ประมาณคนถึงสองคนตลอดนะครับ วิ่งกันเหมือนไม่มีเหนื่อยเลยนะครับทั้งเกม ซึ่งถือว่าใช้ได้ผลมากนะครับเกมนี้ ทำให้เอ่อลิเวอร์พูลเหมือนขึ้นเกมแทบจะไม่ได้ครับช่วงต้นเกม เกมนี้ก็คือเป๊ปเลือกจะใช้บุก ทางซ้ายกับขวานะครับ ก็คือทางปีกสองข้างที่มีความเร็วค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เจาะทางแนวแบ็กกันนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปว่าเหมือนโยนโยนขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดตรงกลางก็คือเดอะบอยจะเป็น คนที่จ่ายออกซ้ายขวานะครับ เกมนี้ก็คือถ้าเกิดหลายๆคนก็คงคิดว่าแมตช์เดอะแมตช์ก็น่าจะเป็นเควินเดอบรอยนะครับ ก็คือแมนซีก็ให้เป็นเควินเดอบรอย ก็เกมนี้ก็คือสำคัญมากนะครับ ในเกมที่เหมือนจังหวะตื้อๆนะครับเดอบรอยก็คือจ่ายทีคือได้ลุ้นตลอดนะครับ อย่างจังหวะจ่ายให้ท้ายเกมให้กับริยาดมาเรสก็คือ บางคนเขาตัดไปเป็นคลิปเลยนะครับ ว่าเหมือนจ่ายสวยมากครับ อ้อมตัวกองหลังลิเวอร์พูลไปถึงมาเรสได้ครับ นี่จ่ายคือน้ำหนักกับทิศทางถือว่าเป๊ะมากครับ อืมเป็นแล้วก็นัดนี้แมนซีนะครับเป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับที่แมนซีนำคู่แข่งไปก่อนแล้วไม่ชนะนะครับ ก็คือเสมอไปในเกมนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่ยิงนำก่อนด้วยนะครับที่เราไม่ชนะนะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับก็ทางต้นต้นเกมนะครับต้นเกมเหมือนก็ยังเซตบอลกันไม่ดีนะครับเหมือนหาบอลกันไม่ค่อยเจอครับ ก็มีจ่ายพลาดกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนื่องจากด้วยการ press เร็วด้วยอะไรด้วยไงครับแล้วก็บางคนก็ถือว่าฟอร์มถือว่าตกพอสมควร ก็จ่ายสั้นๆยาวๆบางทีข้ามฟากก็มีติดบ้างค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับต้นเกม หลังๆมาก็เหมือนจะคุมได้ดีขึ้นนะครับ แก้ pressing แล้วก็จ่ายได้ค่อนข้างลื่นไหลขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็พอจ่ายกันไม่ไปก็เหมือนเกมบุกค่อนข้างยากเลยครับเนื่องจาก กลางกับแมนซีเกมนี้ก็ถือว่าดูดีกว่านะครับจากที่หลายคนเขา เอ่อพูดกันนะครับผม ก็ทำให้กลางลิเวอร์พูลพอเหมือน ตื้อๆก็กลายเป็นว่าเอ่อเกมบุกก็ถือว่าไปไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็อยากดูที่เกมเอ่อ การจำนวนการยิงของลิเวอร์พูลถือว่าน้อยกว่าแมนซีเกือบสองเท่านะครับหกครั้งกับสิบเอ็ดครั้งหนึ่ง เกมนี้ก็เอ่อฟาบินโญ่ครับกับเฮนเดอร์สันก็ถือว่าฟอร์มตกนะครับหลายๆคนก็ถือว่า มองว่าฟาบินโญ่กับเฮนเดอร์สันถือว่าฟอร์มตกไปเยอะเลย ในเกมนี้นะครับก็กลายเป็นว่าเตียโก้ที่เหมือนการจ่ายบ้างการคุมเกมตรงกลางกลายเป็นดูดีสุดในแผงกลางแล้วนะครับตอนนี้ ก็เฮนเดอร์สันนี่ก็เหมือนจะต้นเกมก็เหมือนจะ จ่ายพลาดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เซตเกมไม่ค่อยได้ ฟาบินโญ่ก็มีเหมือนปล่อยให้ คู่แข่งผ่านไปค่อนข้างเยอะนะครับก็มีจ่ายพลาดด้วย อย่าง จังหวะที่เสียประตูแรกก็คือเป็นฟาบินโญ่ที่ไปทำฟาวล์ที่กลางสนามนะครับ แล้วก็มันจะมีจังหวะที่ฟาบินโญ่หรือว่าไปทำฟาวล์หนักแล้วเหมือนก็เสี่ยงโดนแดงกันนะครับ ก็ยังดีที่โดนแค่ใบเหลืองนะครับตอนนั้น เกมนี้ก็คือเอ่อทางกองหลังลิเวอร์พูลก็ตอนแรกๆเหมือนจะรวนนะแต่ว่า เหมือนจะมีทางด้านของมาติปนะครับที่ค่อนข้างจะเล่นดีก็คือมีจังหวะและการสำคัญเยอะมากครับ จังหวะคือจ่ายแบบจะทะลุไปถึงตัวสุดท้ายแล้วก็มีเอ่อมาติปเป็นตัวสุดท้ายครับคอยสกัดไว้ กล้องจับบ่อยมากครับเกมนี้ แล้วก็อาโนครับเทนเนอร์อาโนเกมนี้แอสซิสต์ลูกแรกนะครับให้กับทางด้านของเตียโก้โจต้า ก็ถือว่าแซงซาร่าครับแอสซิสต์เยอะสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับผมอยู่ที่สิบสองแอสซิสต์ครับ แซงซาร่าที่สิบเอ็ดแอสซิสต์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลครับตามหลังคู่แข่งช่วงพักครึ่งนะครับเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ และถือว่าในรอบปีเลยนะครับผมที่ลิเวอร์พูลโดนนำก่อนในครึ่งแรก ก็เกมนี้ครับก็กลายเป็นว่าสองคู่นี้ก็คือเสมอทั้งสองนัดครับ ไปกลับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เลยนะครับ ก็ตั้งแต่หลังจากปีที่แมนซีได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือแมนซีเขายังนำลิเวอร์พูลอยู่ที่แต้มหนึ่งเหมือนกันนะครับ เหลืออยู่ที่เจ็ดนัดก็ งานก็ถือว่าหนักทั้งคู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ